ณ ชนบทในภาคกลาง ที่มีแต่ทุ่งนา มีแต่นาข้าวเต็มเมืองไปหมด ไม่มีภูเขาไม่มีทะเล ไม่มีน้ำตก มองไปทางไหนก็เห็นแต่ทุ่งนากับลำคลอง ลุงไสวแกเป็นพ่อม่ายเมียเพิ่งตายได้2 ปี มีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนชื่อเพชร ลุงไสวเป็นหนุ่มใหญ่อายุเกือบ50ร่างกายกำยำ ยังคงความหล่อเหลา เป็นคนมีฐานะดีพอสมควร เพราะที่นามีมาก ให้เขาเช่าส่วนหนึ่งทำเองส่วนหนึ่ง ถึงแกจะเป็นม่ายเมียตาย แต่แกก็ไม่เคยขาดผู้หญิง สาวแก่แม่ม่ายมาเสนอตัว จนหัวบันไดบ้านไม่แห้ง แกก็กินเล็กกินน้อยไปตามประสาชายโสด แต่แกก็ไม่ยอมตกร่องปล่องชิ้นกับใคร เพราะแกรักลูกชายมาก เป็นห่วงว่าถ้าเจอแม่เลี้ยงไม่ดี จะทำให้ลูกลำบากสงสารลูกชาย ส่วนเพชรเป็นหนุ่มน้อยอายุ 22 บวชเรียนแล้ว1 พรรษา บวชหน้าไฟให้แม่ แล้วก็อยู่จำพรรษา สึกออกมาก็มาอยู่บ้าน หน้าตาคมสันหล่อเหลาเหมือนพ่อไม่มีผิด แต่ด้วยความเป็นลูกคนเดียวพ่อรักมาก ตามใจทุกอย่างจึงขี้เกียจสันหลังยาว วันๆเอาแต่นั่งแต่นอนเที่ยวเตร่เฮฮา งานการไม่เคยช่วยพ่อทำสักครั้ง ถึงเวลาอาหาร ลูกจ้างในบ้านก็มาประเคนให้ จนพ่ออิดหนาระอาใจ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง มาลีเป็นลูกสาวตาฟ้อนกับแม่สมจิต ทั้งสองมีลูกชายคนโตชื่อโต แต่ออกเรือนไปแล้วนานๆ แวะมาเยี่ยมเยียนหาพ่อแม่กับน้องสาวสักทีหนึ่ง ตาฟ้อนกับแม่สมจิตเปิดหน้าบ้านฝั่งริมคลอง ขายของจิปาถะ ทั้งของกินเครื่องใช้ไม้สอย แหข่ายตะกร้ากระบุงสารพัด เรียกได้ว่าสากกระเบือยันเรือรบ กิจการก็ไปได้ดีค่อนข้างมีฐานะพอสมควร มาลีเป็นลูกสาวคนเล็กอายุ18รักใคร่ชอบพอกับเพชร ทั้งคู่คบหากันมานานหลังจากเพชรสึกจากพระ ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็สนิทกันรับรู้ว่าเด็กทั้งสองคนรักกัน มาลีไม่มองหนุ่มใดเลยนอกจากเพชร เพชรเองก็ไม่เคยคิดจะเหลียวแลดูสาวใดเลยนอกจากมาลี พี่เพชรวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดีอะจ๊ะ มาหามาลีแต่เช้าเลย พี่ว่าจะชวนมาลีไปเที่ยวงานลอยกระทงที่วัด ดีจ้ะ ฉันอยากไปอยู่พอดี และทั้งสองก็ขออนุญาตตาฟ้อนไปเที่ยว ตาฟ้อนกำลังขายของอยู่ก็พูดว่า อย่ากลับให้มันดึกมันดื่นนักละมาลี เพชร ชาวบ้านเขาจะนินทาเอา แหมพ่อ ชาวบ้านเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราสองคนรักกัน ช่างปากชาวบ้านไปไร พ่อไม่ต้องกลัวว่าหนูจะท้องก่อนแต่งหรอก ถ้ายังไม่ได้แต่งงานกัน หนูก็จะไม่ยอมพี่เพชรหรอก อาฟอนไม่ต้องห่วงครับ ฉันจะไม่ยอมมีอะไรเกินเลยกับมาลีหรอกอา จนกว่าจะได้แต่งงานกัน ฉันสัญญา ฉันรักมาลี ไม่ยอมให้ใครมาดูถูกเอา ตาฟอนได้แต่พยักหน้าและก็ส่ายหัว แล้วก็บ่นว่า ลูกสาวคนเล็กของแกยายจิต วันๆไม่ทำอะไรเลย หุงหาอะไรก็ไม่เป็น แกทำไมไม่สั่งสอนให้หุงข้าวทำกับข้าวบ้างฮะยายจิต เดี๋ยวแต่งงานมีเหย้ามีเรือนไปกับพ่อเพชร มีหวังอดตายกันพอดี อ้าวตาฟอน แกมาโทษข้าคนเดียวได้ยังไง แกก็ตามใจลูกยังกับอะไรดี เคยดุด่าว่ากล่าวบ้างไหม จะโทษข้าคนเดียวก็ไม่ถูกนะ ยายสมจิตจัดผักไปก็พูดสวนกลับมา ส่วนลุงไสวตกค่ำก็นั่งพักผ่อนเอกเขนกอยู่หน้าบ้าน เห็นลูกชายตัวดีกลับมาก็เรียกเข้ามา กลับมาแล้วเหรอเจ้าตัวแสบ ไปเที่ยวไหนมาล่ะ ไปเที่ยวงานลอยกระทงกับมาลีจ้ะพ่อ เฮ้อเหนื่อยจัง ว่าแล้วก็นอนหนุนตักพ่อ ลุงไสวมองดูลูกชายสุดที่รัก แล้วเอามือลูบหัว เพชรเอ้ย บ้านเราก็มีนามีสมบัติมากมาย เมื่อไหร่จะลุกขึ้นมาช่วยพ่อบ้าง แม่เขาก็จากไปแล้ว งานการต่างๆพ่อก็ทำอยู่คนเดียว พ่อเองก็แก่ลงทุกวัน มาช่วยพ่อบ้างสิลูก พ่อแก่ที่ไหนอะ แค่นี้บอกไม่ไหว เห็นสาวแก่แม่ม่ายมาหาพ่อบ่อยๆ ถ้าพ่อแก่แม่ผู้นั้นจะมาหรือ ลุงไสวเอามือเคหัวลูกชาย แหมไอ้ลูกคนนี้ปากดีทะลึ่ง โอ้ยพ่อเคหัวหนูทำไมอะ ถ้าพ่อเหนื่อยก็หาแม่ใหม่ให้หนู เขาจะได้ช่วยพ่อทำงานไง พ่อห่วงเพชรอสิลูก ถ้ามีแม่ใหม่ เขาจะรักเพชรเหมือนพ่อกับแม่ไหมล่ะ เขาอาจจะรักทรัพย์สมบัติเงินทองของเรา ต่อไปลูกก็จะลำบาก เชื่อพ่อ พ่อคงไม่มีใครแล้ว พ่อรักแม่มาก ไม่มีวันที่ใครจะมาเทียบมาเทียมแม่แกได้ เพชรได้ยินดังนั้นก็กอดพ่อด้วยความคิดถึงแม่ ฝ่ายมาลีแยกย้ายกับเพชรแล้วก็เข้าบ้าน เข้าครัวหาอะไรกิน เจอแม่ ซึ่งกำลังเตรียมกับข้าว แม่มีอะไรกินมั่งอ่ะ เออดีกลับมาแต่วัน มาช่วยทำข้าวเลย เป็นลูกผู้หญิงหัดทำครัวซะบ้างสิ โอ้ยไม่เอาหรอกแม่ ทั้งเหนื่อยทั้งเหม็น มาลีเอ้ย ถ้าแต่งงานออกเรือนไปกับเจ้าเพชร แล้วจะทำยังไง เป็นแม่บ้านทำอะไรไม่เป็นแล้วจะอยู่กันยังไง ก็ให้แม่ครัวบ้านพี่เพชรทำสิแม่ กลัวอะไร แล้วถ้าแม่ครัวเขาไม่อยู่ล่ะ ก็ซื้อเอาสิแม่ ยายจิตถึงกับสายหน้า ขี้เกียจต่อล้อต่อเถียงกับลูกสาว วันนี้เป็นวันพระทั้งลุงไสว ตาฟ้อนยายสมจิตก็มาทำบุญที่วัด พร้อมกับโต ซึ่งเป็นลูกชายที่ออกเรือนไปแล้ว พอทำบุญเสร็จก็กลับมาที่ร้านตาฟ้อน นั่งกินข้าวไปคุยกันไปทั้งสี่คน ส่วนมาลีกับเพชรออกไปเที่ยวอีกหมู่บ้านหนึ่ง เพราะมีงานแข่งเรือ นี่พ่อฟ้อนแม่สมจิต เจ้าเพชรตอนนี้ก็รบเร้าให้ฉันมาทาบทามมาลี อยากจะแต่งงานด้วยเต็มที ฉันเองก็รักหนูมาลีเหมือนลูก ไม่ได้รังเกียจอะไรเลย แต่เจ้าเพชรเนี่ยสิ วันๆเอาแต่เที่ยวเตร่ งานการก็ไม่ยอมทำ ฉันก็แก่ลงทุกวัน หากแต่งกันไปจะดูแลทรัพย์สมบัติได้ไหม ไอ้เรื่องที่จะทำให้งอกเงยฉันไม่หวังหรอก ฉันเองทุกวันนี้ก็กลุ้มใจเสียจริงๆ ฉันเองก็กลุ้มไม่แพ้พ่อสวัยหรอก ลูกสาวฉันเองก็ขี้เกียจตัวเป็นขน อย่าว่าแต่ช่วยขายของเลย งานบ้านงานครัวก็ไม่เป็นสักอย่าง ฉันกับยายจิตไม่รู้จะทำยังไง ถ้าแต่งกับพ่อเพชรไปแล้ว เกิดเราสามคนตายไปจะทำยังไง เฮ้อ ตาฟ้อนพูดไปก็ถอนหายใจไป โตที่นั่งกินข้าวอยู่ก็รู้ถึงนิสัยน้องสาวดี เขาครุ่นคิดหาวิธีที่จะจัดการเรื่องนี้ เมื่อกินข้าวกันเสร็จแล้ว ก็มานั่งพักผ่อนอารมณ์ โตก็คิดหาวิธีหาทางออกได้วิธีหนึ่ง จึงเข้ามาบอกพ่อกับแม่กับลุงไสว พ่อแม่ ลุงไสว ฉันคิดออกแล้ว ว่าจะจัดการกับสองคนนี้ยังไง ให้ลุกขึ้นมาทำงานทำการ ทั้งสามคนตั้งใจฟังโต ถึงวิธีจัดการกับคนทั้งสอง ฟังไปก็ยิ้มไปด้วยความพอใจ ฉันว่าวิธีนี้จะต้องได้ผล <laughs> ยายสมจิตพูด อีก2 วันต่อมา ตะวันสายโด่งแล้ว เพชรก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเรียกแม่ครัวว่า พ่อเพชร พ่อเพชร เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ตื่นเร็ว เพชรกำลังงัวเงียขี้ตา มีอะไรป้า พ่อของพ่อเพชรไปอาละวาดที่บ้านแม่มาลีใหญ่เลย ได้ยินเท่านั้น เพชรลุกพรวดจากที่นอน วิ่งตรงไปยังบ้านมาลีแบบไม่คิดชีวิต ลูกสาวแกขี้เกียจสันหลังยาวแบบนั้นข้าไม่เอามาทำพันหรอกเว้ย ลูกหลานเกิดมาขี้เกียจสันหลังยาวแบบแม่มัน ทรัพย์สมบัติหมดกันพอดีทำอะไรก็ไม่เป็น ได้แต่เที่ยวแต่เตร อ้าวตาไหว แกจะมาว่าลูกสาวข้าอย่างเดียวก็ไม่ได้ ลูกชายแกก็สันหลังยาวตัวเป็นขนเหมือนกัน บ้านข้าก็มีทรัพย์สมบัติเหมือนกัน ถ้าได้ลูกเขยอย่างลูกแก ก็หมดเหมือนกัน วันๆไม่ทำอะไร นอนตะวันสายโด่ง ข้าก็ไม่อยากได้มาทำพันหรอกโว้ย ทั้งสองทุ่มเถียงกันไม่หยุดไม่หย่อน จนเพชรเข้ามา พ่อเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่ต้องมาพูดเลยไอ้ตัวแสบ ขี้เกียจสลังยาว พ่อแม่ผู้หญิงเขาไม่เอาแกแล้ว ข้าก็ไม่เอาลูกสะใภ้ขี้เกียจสันหลังยาวเหมือนกัน ต่อไปนี้ห้ามมาคบกับลูกสาวบ้านนี้อีก ถ้าไม่รู้จักทำงานทำการก็ไม่ต้องคบกัน ข้าจะไปขอลูกสาวบ้านอื่นที่จนๆแต่ขยันทำมาหากินมาเป็นลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้ขี้เกียจข้าไม่เอา ไปกลับบ้านเดี๋ยวนี้ แล้วไม่ต้องมาที่นี่อีก ยายจิตก็สวนกลับมาว่า ดีไปเลย ไม่ต้องมาอีก ถ้าจะมีลูกเขยขี้เกียจแบบนี้ข้าก็ไม่เอาโว้ย แม่แม่ทำไมแม่ไล่พี่เพชรไปแบบนั้นนะหนูสองคนรักกันนะ ยายจิตหยิกแขนมาเลยแล้วพูดว่า อีลูกไม่รักดี ให้เขามาด่ามาว่าได้ว่าขี้เกียจตัวเป็นขน ดีข้าจะยกเองให้ไอ้ไม้ท้ายบ้านไป ถึงมันจะจนแต่ขยันตัวเป็นเกลียว ขืนได้เจ้าเพชรคงล่มจมหมดแน่เข้าบ้านแล้วไม่ต้องไปเจอไอ้เจ้าเพชรอีกนะ ไม่งั้นโดนดีแน่ หลังจากวันนั้นผ่านไป เพชรกับมาลีก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย เพราะพ่อกับแม่ทั้งสองฝ่ายคุมเข้ม ไม่ยอมให้ออกจากบ้าน ตกดึกคืนวันหนึ่ง เพชรแอบกระโดดหน้าต่างหนีไปหามาลี ส่วนมาลีเองก็ยังไม่นอน ได้แต่นั่งกลุ้มใจอยู่หน้าบ้าน ว่าจะทำยังไงดี พลันก็ได้ยินเสียง มาลี มาลี พี่เอง พี่เพชร มาลีดีใจมากที่เพชรแอบมาหา เธอแอบเดินเบาๆออกจากบ้านมาพบเพชร แล้วก็หามุมที่ปลอดคนคุยกัน มาลี พี่คิดถึงมาลีมากอะ ฉันก็คิดถึงพี่ ทั้งสองกอดกันแล้วก็คุยกันว่า เราจะทำยังไงกันดี คืนเป็นแบบนี้ต่อไป เราคงไม่ได้อยู่ด้วยกันแน่ แม่จะยกฉันให้ไอ้ไม้ท้ายบ้าน พี่เองก็เหมือนกัน พ่อก็จะให้ไปสู่ขอสาวบ้านอื่น พี่ยอมไม่ได้ พี่ไม่รักใครนอกจากมาลีคนเดียว ทั้งสองนั่งคิดว่าจะทำยังไงดี ให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเห็นดีกับคู่ของเราเหมือนเมื่อก่อน หลังจากครุ่นคิดอยู่นาน เพชรก็เอ่ยขึ้นว่า เอาอย่างนี้มาลี พี่ก็จะช่วยทำงานให้พ่อพี่พอเห็นบ้าง แกล้งๆทำไป น้องเองก็ต้องช่วยงานที่บ้าน หุงหาอาหารช่วยขายของ สักพักหนึ่งก็คงใจอ่อน ยอมให้เรากลับมาคุยกันเหมือนเดิม มาคบกันเหมือนเดิม น้องว่าดีไหม แล้วเราจะทำกันได้หรือ งานการก็ไม่เคยทำ เราจะทำถึงแค่ไหนพ่อแม่ถึงจะยอมอ่ะ ก็ทำไปก่อนเรื่อยๆ เดี๋ยวท่านก็ยอมเอง ทั้งสองคุยกันเสร็จ ก็เป็นอันตกลงกันว่าจะช่วยพ่อแม่ทำงาน พอเห็นพวกเราขยันขึ้น จะพูดอะไรก็อาจง่ายขึ้น กลับมาให้คบกันเหมือนเดิม วันนี้เพชรตื่นแต่เช้ามืด เข้าไปหาพ่อและพูดว่า พ่อจ๋า วันนี้มีอะไรให้ทำ หนูจะช่วยพ่อ พ่อสั่งมาเลย ลุงสวัยแอบยิ้มและพูดว่า ฝนฟ้าตกหาใหญ่แน่วันนี้ เป็นอะไรถึงลุกขึ้นมา จะมาช่วยพ่อทำงาน แม่แกเข้าฝันเลย โธ่พ่อ หนูจะช่วยทำงาน ยังมาว่าอีก งั้นไปดูน้ำที่นา แปลงไหนน้ำมันขาด ก็เอาจอบไปเปิดหัวคันนา ให้แปลงที่มีน้ำไหลมาลงแปลงที่ขาดน้ำ เข้าใจไหม ลองทำดูสิ จ้าพ่อ เดี๋ยวหนูจะรีบไปทำจ้ะ ว่าแล้วก็หยิบจอบรีบเดินดุยดุยดุยออกหลังบ้านไปยังนา เดินกระโผลกกระเพกตามหัวคันนา พอเห็นนาที่พ่อสั่งไว้ไม่มีน้ำ ก็เอาจอบขุดนาที่มีน้ำให้ไหลเข้ามา ความที่ไม่เคยหยิบจอบหยิบเสียมฟันดินเลย ก็ดูเก้ๆกังๆ กว่าจะขุดดินหัวคันนาได้แต่ละที ก็รอไปหลายนาที จนตะวันขึ้นร้อนระอุถึงเสร็จ เหงื่อโสมกาย รีบกลับบ้านไปบอกพ่อถึงผลงาน อะไร นามีตั้งหลายแปลง ทำอยู่ได้แปลงเดียว แล้วแปลงอื่นอีกจะให้ทำยังไง ข้าวคงขาดน้ำตายพอดี ไปทำให้หมด ดูให้ทั่วทุกแปลง ไม่งั้นไม่ต้องกินข้าว แล้วก็สั่งลูกน้องให้ตามไปดูกำชับว่าห้ามช่วยจนกว่าจะเสร็จ ถ้าไม่เสร็จไม่ต้องกลับ ส่วนมาลีก็ลุกขึ้นแต่เช้าด้วยความอ่อนเพลีย เข้าไปในครัวถามแม่ว่า แม่ วันนี้หนูจะเป็นลูกมือแม่หัดทำกับข้าว แม่จะให้หนูช่วยอะไรบ้างคุณพระวันนี้นึกยังไงถึงตื่นมาช่วย แล้งจัดสมังปีนี้ โธ่แม่อุตส่าห์ออกมาช่วยยังจะมาว่าอีก ยายสมจิตเห็นนั้นก็แอบยิ้มและพูดว่า เอา ปอกหัวหอมกองนี้ให้หมดจะได้ตำน้ำพริก จ้ะ แล้วปอกยังไงอะแม่ ยายจิตถอนหายใจแล้วก็หยิบมีดสอนวิธีปอกและหั่นให้ด้วยเป็นตัวอย่างหัวหนึ่ง สักพักใหญ่ ยายสมจิตก็ถามว่า เสร็จหรือยังปอกหอมไม่กี่หัว ใช้เวลามากมายอะไรขนาดนั้น มาเอ็ดลูกสาว ก็เห็นลูกสาวนั่งร้องไห้ ก็เลยดุไปว่า ใช้แค่นี้ร้องไห้จะทำอะไรกิน ยกให้ไอ้ไม้ท้ายบ้านน่ะดีแล้วถือว่าคราวซวยของไอ้ไม้มัน โธ่แม่ ฉันไม่ได้ร้องไห้ ฉันแสบตาไอ้หัวหอมบ้านี่มันแสบตาจังเลย ฉันปอกได้หัวหนึ่งแล้วนะแม่ยายสมจิตถอนหายใจเฮือกใหญ่ เวลาผ่านไปครึ่งเดือนทั้งเพชรและมารี ต่างก็ตื่นแต่เช้ามาช่วยพ่อแม่ทำงาน ถึงจะฝืนความรู้สึกเพียงใดแต่เพื่อความรัก ทั้งคู่ก็กัดฟันสู้ ไม่ว่าจะถูกเอ็ดถูกด่าเพราะทำอะไรก็เชื่องช้า งานออกมาก็ไม่ค่อยจะได้ดี แต่ก็สู้พยายามทำต่อไป เป็นไงล่ะทำงานเหนื่อยไหมเพชรลูก เหนื่อยสิจ้าพ่อแต่หนูก็สู้นะพ่อนะ ถ้าหนูขยัน และพ่อจะให้หนูไปแต่งกับมาลีไหมอะ ลุงสวัยไม่ตอบว่าอะไรแต่ก็ยิ้มอยู่ในใจ คิดว่าต้องดูต่อไปสักอีกระยะหนึ่งก่อน ทั้งเพชรและมาลีเริ่มมีความขยันขึ้น แบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้ดี มาลีเข้าครัวทำอาหารพอเป็นแล้ว แรกๆเจียวไข่ยังไม่ แต่พอผ่านไปหลายวันเข้าก็เริ่มรู้วิธี มีความพิถีพิถันละเอียดละออขึ้น โดยมียายสมจิตกำชับ แม่ฉันก็ทำกับข้าวกับปลาช่วยงานขายของในบ้านได้แล้วอ่ะ หวังว่าแม่คงไม่ยกฉันให้ไอ้ไม้นะ ฉันไม่ไปหรอกนะฉันรักพี่เพชรคนเดียว ยายสมจิตก็พูดขึ้นลอยๆว่า แล้วแต่พ่อเองไม่เกี่ยวกับแม่ 3 เดือนผ่านไป ทั้งคู่เริ่มมีความรับผิดชอบขึ้น ไม่ต้องให้เรียก ไม่ต้องให้บอก ตื่นแต่เช้าปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายอย่างดีเยี่ยม ทั้งคู่ไม่ได้พบกันเลยเป็นเวลาเกือบ5 เดือนแล้ว แต่ความรักที่มั่นคงก็ไม่เคยแปรเปลี่ยน มาลี พี่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเราสองคน พี่เพชร เราจะต้องได้แต่งงานกัน ทั้งคู่นั่งรำพึงรำพันถึงกัน
อันว่า เงย ฤทธิเดช เอย แห่งความรัก ช่างยากนัก เอย ที่จะ เอย รำพันได้ จะเฝ้า สู่ เอย กัดฟัน เอย ทนต่อไป หมายไว้ เอยว่าสักวัน เอย ได้วิวาห์
ฝ่ายลุงสวัยตาฟ้อนยายสมจิตพร้อมทั้งโต ก็แอบนัดแนะมาคุยกัน ตอนไปทำบุญที่วัด โดยไม่ให้เพชรกับมาลีตามมาด้วย พอฟ้อน เจ้าเพชรลูกชายข้ามันขยันขันแข็งขึ้นกว่าเดิมมากแล้ว หนูมาลีล่ะเป็นยังไงบ้าง โอ้ยลูกสาวข้าเดี๋ยวนี้ก็ขยันขันแข็ง เอาใจใส่งานการในบ้านทุกอย่างเลยล่ะ แล้วทั้งสี่คนก็ปรึกษากันว่าจะเข้าไปหาหลวงตา ให้หาฤกษ์แต่งงานให้ โดยอย่าเพิ่งแพร่งพรายให้เพชรกับมาลีรู้ซ้ำบอกว่า จะแกล้งสองคนนั่นให้เข็ด เวลาครึ่งเดือนผ่านไป ทั้งเพชรกับมาลีต่างก็ทำหน้าที่ของแต่ละคนไปได้ด้วยดี แต่ก็เฝ้าอดทนรอว่าเมื่อไหร่พ่อและแม่ทั้งสองฝ่ายจะใจอ่อน เชอะ ทำมาเป็นขยัน แค่นี้พ่อไม่ใจอ่อนหรอกเจ้าเพชร ทำงานยังไม่ถึงปี พ่อทำมาเป็นสิบสิบปีเลี้ยงแกมาจนโต แค่นี้ไม่ได้ครึ่งพ่อเลยเอ้ยเจ้าเพชรเอ้ย ลุงสวัยแกล้งพูดไปให้ลูกชายฟัง ฝ่ายเพชรก็ได้แต่ถอนหายใจแต่ก็ไม่ละความพยายาม ส่วนบ้านมาลี มาลีรู้สึกว่าช่วงนี้แม่กับพ่อให้เก็บบ้าน ทำความสะอาดบ้านเป็นการใหญ่ เหมือนจะจัดงานอะไรสักอย่างเตรียมทำขนมทำอาหารข้าวของไว้มากมาย ตัวเธอเองก็ช่วยอย่างเต็มที่ ถามแม่ว่า แม่ แม่จะจัดงานอะไรเนี่ย ก็จัดงานแต่งให้เองอะสิ ยังไม่ทันที่ยายสมจิตจะพูดจบ มาลีเข่าทรุด ก้มหน้าร้องไห้ คิดว่าจะต้องแต่งงานกับไอ้ไม้จริงๆพ่อกับแม่ใจร้าย จะยกฉันให้ไอ้ไม้จริงๆเหรอเนี่ย พี่เพชรพี่เพชรมาช่วยมาลีด้วย ฉันจะไม่แต่งงานกับไอ้ไม้เด็ดขาด พ่อกับแม่เห็นดังนั้นก็เข้าไปปลอบใจพูดกับลูกสาวว่า ใครจะให้เอ็งแต่งกับไอ้ไม้ล่ะลูกเอ้ย เอ็งก็พิสูจน์แล้วว่าเอ็งเป็นแม่ศรีเรือนได้ ไปเป็นลูกสะใภ้ให้ใครเป็นเมียใครก็ไม่ต้องอายแล้ว งานบ้านงานเรือนเองก็ทำเป็นทุกอย่างแล้วใครจะใจดำให้เองไปแต่งกับคนอื่น นอกจากพ่อเพชร ได้ยินดังนั้นมาลีรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก เหมือนยกภูเขาออกจากอก ลุกขึ้นกอดยายสมจิตทันทีแล้วร้องไห้ ไม่ต้องร้องแล้วลูกเดี๋ยวตาบวม พรุ่งนี้ขันหมากก็จะมาแล้ว แม่เตรียมเสื้อผ้าสวยๆไว้งานพรุ่งนี้แล้ว เข้าห้องไปลองกันลูก แล้วก็พามาลีเข้าห้องไปด้วยหัวใจอันแช่มชื่น ฝ่ายลุงสวัยหลายวันก่อน พาช่างตัดเสื้อมาที่บ้าน มาวัดตัว พ่อเพชรเห็นเข้าก็ถาม พ่อจะตัดเสื้อผ้าใหม่เหรอ เออ เสื้อผ้าพ่อมันมีแต่เก่าๆแล้ว อยากมีชุดใหม่ๆดีๆบ้าง มานี่ พ่อจะตัดชุดใหม่ๆให้เองด้วย เพชรก็ไม่ได้คิดอะไรทำตามใจพ่อ เช้าวันรุ่งขึ้น ลุงสวัยปลุกเพชรแต่เช้า ให้รีบอาบน้ำอาบท่า เพชรก็ได้แต่เฝ้าสงสัยว่าทำไมวันนี้คนมาที่บ้านกันเยอะจัง มีขนมนมเนยสารพัด ทั้งต้นกล้วยต้นอ้อย พ่อจะเอาขนมพวกนี้ไปไหนกันเยอะแยะจังเลย เอ้าไอเด็กโง่เขาเรียกขนมขันหมาก จะไปขอสาวให้เองไง รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าเร็วลูก แล้วหยิบเอาชุดใหม่ที่วัดตัวไว้เมื่อหลายวันก่อนส่งให้เพชร พ่อจะให้หนูไปแต่งงานกับลูกสาวบ้านอื่นจริงๆเหรอนี่ หนูไม่ยอม เป็นตายร้ายดียังไงหนูก็จะแต่งกับมาลีคนเดียว พ่อบังคับหนู หนูจะผูกคอตาย พลันจะหันกลับเข้าห้อง ลุงสวัยก็คว้าข้อมือลูกชายพูดว่า ไอเด็กโง่ ใครจะให้เองไปแต่งงานกับคนอื่น เองรักใครก็แต่งกับคนนั้นนั่นแหละลูก อะไรเจ้าพ่อ หมายความว่า หนูจะได้แต่งงานกับมาลีใช่ไหม เออ ลุงสวัยขยับเข้าไปใกล้ลูกชายแล้วพูดว่า ที่ผ่านมา ลูกก็ได้พิสูจน์แล้วว่าลูกรักมาลีจริง เปลี่ยนแปลงตัวเองจนเป็นช้างเท้าหน้า ดูแลคุ้มครองคนในบ้านครอบครัวได้ พ่อไปขอมาลีไว้ให้แล้ว พ่อรักลูกนะ อยากให้ลูกเป็นผู้นำที่ขยันขันแข็งอดทน จะได้มีครอบครัวที่ดีต่อไป เพชรน้ำตาซึมและโผเข้ากอดพ่อ พ่อจ๋า เพชรรักพ่อที่สุดเลย ลุงสวัยลูบหัวลูกชายเบาๆพร้อมกับพูดว่า พ่อก็รักเองที่สุด ไม่มีใครที่จะทำให้พ่อรักเท่าเองได้อีกแล้วในชาตินี้ งานแต่งงานก็ผ่านไปได้ด้วยดี ทั้งมาลีและเพชรยิ้มชื่นมื่นมีความสุข โดยได้รับรู้ความจริงจากปากโตว่า ทั้งหมดเป็นแผนการที่วางไว้ทั้งสองฝ่าย จนมีวันนี้ขึ้นมาจริงๆ